วินเนอร์ยี่ เมดิคอล เปิดตัววินเมดคลินิกเทคนิคการแพทย์ชูจุดเด่นเทคโนโลยีตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติชั้นสูงถูกต้องรวดเร็วแม่นยำตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า อาร์ ที พี ซี อาร์ และ ที เอ็ม เอ สองระบบรายเดียวในไทย แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับวินเมดคลินิกเทคนิคการแพทย์ค่ะนำโดยคุณนันทิยะดารกานนท์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวินเนอร์ยี่ เมดิคอลจำกัดมหาชน ร่วมด้วยคุณมนัสสุภาพค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการขายและการตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพสตรีและผลิตภัณฑ์อื่นค่ะ และคุณราชันอริยวงศ์ชัยค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินสำหรับวินเมดคลินิกเทคนิคการแพทย์ค่ะ มีการให้บริการในการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ยืนยันผลด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ และ ที เอ็ม เอ ค่ะ รายเดียวในไทยที่ได้รับการรับรองการตรวจทั้งสองระบบ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ เอช พี วี and เอส ที ดี Self Collection ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันค่ะวินเมดค่ะ ให้บริการตรวจวิเคราะห์ตามมาตรฐานทางเทคนิคการแพทย์ค่ะ และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข โดยเครื่องมือตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติชั้นสูงค่ะ เพื่อความถูกต้องรวดเร็วและก็แม่นยำค่ะสำหรับกลยุทธ์ด้านการตลาดค่ะ ยังมีแผนในการทำการตลาดให้ครอบคลุมทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ เน้นกลุ่มเป้าหมาย บี ทู ซี ค่ะ รวมถึงการขยายการบริการ Drive Thru Fast Track อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ และยังมีสินค้าใหม่ค่ะ เอ วี เอ Self Collect ค่ะ ที่เปิดตัวภายในงานนี้อีกด้วย นอกจากนี้ค่ะ ทางทีมผู้บริหารค่ะ ยังได้พาสื่อมวลชนเยี่ยมชมบริเวณต่างๆ ภายในวินเมดคลินิกเทคนิคการแพทย์ค่ะสำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถเข้าใช้บริการกันได้ค่ะ ที่วินเมดคลินิกเทคนิคการแพทย์ค่ะ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ Facebook วินเมด Laboratory ค่ะ หรือ ไลน์ โอ เอ แอท วินเมด Laboratory ค่ะ
ครับก็วันนี้เป็นวันเปิดตัวของ วินเมด คลินิกเทคนิคการแพทย์นะครับหรือ WinMed Lab นะครับซึ่ง วินเมด Lab เนี่ยโดย หลักๆนะครับเราเป็นห้องแลบ ปฏิบัติการที่ให้บริการหลักๆคือสองด้านนะครับด้านด้านแรกคือการตรวจทางโควิด สิบเก้า นะครับตรวจหาเชื้อทางโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นทาง วิธีเทคโนโลยี อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือเทคโนโลยีทาง ที เอ็ม เอ นะครับซึ่งเราเป็นแลบเดียวในประเทศไทยที่สามารถตรวจได้โดยใช้สองวิธีนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการตรวจ เอ ที เค แบบ ที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาตรวจให้นะครับอันนี้ก็เป็น service ที่เราบริการให้ในทาง เกี่ยวที่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะครับปัจจุบันนี้ นอกจากโควิดแล้วนะครับโดยหลักที่ที่เราทำนะครับก็คือ ห้องแลบที่เรียกว่าเป็นการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับเป็นตัวการตรวจหาเชื้อ เอช พี วี นะครับโดยระบบ self collect นะฮะ self collection ที่เรา กำลังจะเปิดตัวในต้นเดือนมีนาที่จะถึงนี้นะครับอันนี้คือบริการหลักๆของของ ห้องแลบของ WinMed ครับจุดเด่นของ WinMed นะครับก็คือเราเองเนี่ย ตั้งแต่ วันแรกที่เริ่มธุรกิจเลยจนถึงวันนี้เราเป็น เรียกว่าเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีมาตลอดนะครับ สิ่งที่เราทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดมาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่พื้นฐานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ โลหิตก็ตามนะครับซึ่งเป็นธุรกิจของเราอันหนึ่งนะครับหรือว่าทางด้านธุรกิจทางด้านสุขภาพสตรีก็ตามนะครับการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับโดยวิธีใหม่ที่ปัจจุบันใช้อยู่มา ยี่สิบ ปีเนี่ยเราเป็นคนแรกที่นำเข้ามาแล้วก็บุกเบิกนะครับเรียกว่า ThinPrep นะครับถ้าท่านไป โรงพยาบาลเอกชนนะครับจะบอกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสุภาพสตรีที่ตรวจมะเร็งปากมดลูกปัจจุบันในโรงพยาบาลเอกชนเป็นลูกค้าของบริษัทเรานะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้มีการ ตรวจทางด้านเชื้อ เอช พี วี อีกด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทางเทรนด์ของโลกเนี่ยมีการพัฒนาไปการตรวจตัวเชื้อ เอช พี วี นะครับซึ่งเราเองได้มองเห็นช่อง แก็ปนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีสุภาพสตรีอยู่ประมาณ สิบห้า ล้านคนที่ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ได้ไปตรวจ เอช พี วี เลยนะครับทำให้การการเสียชีวิตของสุภาพสตรีในประเทศไทยเนี่ยจากเชื้อ เอช พี วี นะครับ มากถึงวันละ สิบสี่ คนนะครับซึ่งเรามองเห็นปัญหาตรงนี้เราเลยคิดค้นแล้วก็ได้มีการริเริ่มในการที่จะทำธุรกิจทางด้าน self collection เกิดขึ้นมาก็คือที่มาที่ไปของห้องแลบ WinMed นั่นเองครับ
ที เอ็ม เอ เนี่ยก็คือถ้าเอ่อถ้าโดยทั่วไปเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ ถูกต้องไหมครับ เอ่อ ที เอ็ม เอ เนี่ยก็คือเป็นเทคนิคทางด้านอนุชีววิทยานะครับเหมือนกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ แต่จะมีข้อแตกต่างกันในเชิงเทคนิคนะครับผมก็คือตัวของ ที เอ็ม เอ เนี่ยก็คือจะเอ่อ run โดย process ของการใช้อุณหภูมิอุณหภูมิเดียวในการ run นะครับผมและจะมีการ purify ตัวของสารพันธุกรรมออกจากสารปนเปื้อนทำให้เวลาเราเพิ่มปริมาณเชื้อเนี่ยทำให้เพิ่มปริมาณเชื้อเนี่ยได้ค่อนข้างไวนะครับผมอันที่สามก็คือการเพิ่มปริมาณเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้เป็นร้อยถึงพันก๊อปปี้ต่อรอบซึ่งแตกต่างจาก อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับผมที่เพิ่มได้คือเอ่อแค่รอบต่อตัวหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปดอันนี้คือข้อแตกต่างที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาและยุโรปใช้อยู่แล้วก็มาอยู่ในแลบของเราทั้ง ที เอ็ม เอ และ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับผม
ที่เราเปิดวันนี้เนี่ยความพิเศษของของเรานะครับก็อย่างที่ผมเรียนถ้าเกี่ยวข้องกับทางด้านห้องแลบทางด้านโควิดนะครับก็คือทางด้านเทคโนโลยี ที เอ็ม เอ ที่เรามีที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพูดถึงทางด้านตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับก็ต้องบอกว่า self collection อันนี้เนี่ยจะเป็นบริการที่เรียกว่าเราเป็นครบวงจรนะครับเรามีการทั้งขายออนไลน์นะครับแล้วก็ขายผ่าน channel ต่างๆที่เราเป็นคู่ค้ากันอยู่ปัจจุบันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับของเรามีช่องทาง หลายช่องทางนะครับเรามีทั้ง Facebook Page นะครับของ เอ วา นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Facebook Page มีทั้ง ไลน์ แอดนะครับแล้วก็มีทั้ง
เบอร์โทรติดต่อ
ติดต่อมาทางบริษัทเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ที่ท่านสามารถจะติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะสอบถามหรือว่าต้องการตอบข้อสงสัยหรือว่าเข้ามาสั่งสินค้าได้เช่นเดียวกันครับ